สามสิบเอ็ดครับ
เลขสาม
เลขสามสามสิบเอ็ดแล้วด้วยครับ
อ่าทุกคนพร้อมนะคะ
อ่ะแน่นอนค่ะความรู้สึกวันนี้ที่เราได้เป็นพรีเซนเตอร์เออ
เอ่อตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ดีใจมากเช่นกันนะครับผม เพราะว่าเอาจริงๆก็ It's Skin เป็นแบรนด์ที่เราร่วมงานกันมาบ่อยนะครับผม แล้วก็เห็นกันมานาน ยิ่งครบรอบ ยี่สิบ ปีแล้วด้วย ยิ่งมั่นใจได้เลยว่า It's Skin เขาดีจริงๆนะครับผม แล้วก็ดีใจมากครับที่เป็นส่วนหนึ่งของ It's Skin ครับ
ผลิตภัณฑ์เราคืออะไรยังไงคะ
ของเราเป็นเซรั่มครับผม ด็อกเตอร์เซเวอร์นะครับผมก็มีทั้งหมด ห้า สูตรเลยนะครับผมก็สามารถหาดูกันได้ครับ มีเรียกว่าจัดการปัญหาผิวได้ทุกปัญหาเลยครับ
อ่าล่าสุดเหมือนเหมือนเหมือนไป fan meet ที่เชียงที่ภาคเหนือเนาะเออ
ใช่ครับใช่ fansign ที่เชียงใหม่ครับผม
เออไม่แน่ใจจังหวัด
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับผมม่วนจอยครับ
เออ
อ่า
จอยกับอะไรคะ
จอยทุกอย่างเลยครับ <laughs> อาหารอร่อยมาก
เอ๊ะ
อ่า
วันนี้ไปด้วยก็
ก็ครับก็ก็สนุกสนุกครับผมสนุกแน่นอนฮะ
เอ้ยไม่
เป็นไงคะแฟนๆต้อนรับอบอุ่นขนาดไหนคะ
ครับผม
แฟนๆต้อนรับอบอุ่นขนาดไหน
โอ้ดีมากเลยครับผมแล้วก็ด้วยความที่ใกล้ใกล้วันเกิดด้วยเขาก็เลยแบบว่าน่ารักมากๆมีของขวัญมาให้มีมาหามา happy birthday กันแบบทุกคนเลยครับผมก็น่ารักอบอุ่นมากเลย
กำลังจะเข้าเลยวันเกิด
ครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะปีนี้
ใช่
อายุเท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ดแล้วครับ
อุ้ยตายแล้วเหรอนึกว่ายี่สิบต้นต้น
<laughs> เออสามสิบเอ็ดแล้วครับผมใช่ครับผมก็ฝากคุณลุงคนนี้ไปด้วยนะฮะ
อ่า
เออเป็นไงคะชีวิตสามสิบเอ็ด
โอ้ดีดีดีมากเลยครับผมตั้งแต่สามสิบมาโอ้ดีเหลือเกิน
มันดีจริงไม่ได้พี่แม็ก
<laughs> ดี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 ครับดีมากเลยครับผม happy มากครับ
มันปีนี้ได้เจออะไรบ้างคะ
เจอทุกอย่างเลยครับอะไรที่ไม่เคยทำก็คือได้ทำในปีตั้งแต่สามสิบเป็นต้นมา
อะไรบ้างอะไรอะไรบ้างอะคะอะไรบ้าง
ลองเล่นเต้นรำนี่ไม่เคยทำเลยครับตอนนี้ได้ทำหมดแล้วครับ
เรียกเรียกว่าคล่องแล้วตอนนี้
ยังครับนี่นี่วันนี้ขาสั่นอยู่เลยครับ พอมางานใหญ่ๆแล้ว
เออ
เขินครับ
เพราะฉะนั้นต้องขึ้นอีกบ่อยๆต้องไปงานใหญ่อีกบ่อยๆ
ครับจะจะพยายามไปครับ
เราต้องเสียงหนักแน่นนิดนึง
ครับ
ครับเ
เออ
ไปแน่ครับ
ออ
เออ
เฮ้ยแต่แปลกเนาะแบบอ่ะโอเคเราก้าวเข้าสู่เลขสามแล้วแต่ทุกอย่างเรายังดูแบบ เออยังวัยรุ่นยังดูสดชื่นดูสดใสเออ
สดชื่นอยู่เลยอ่าแน่นอนครับผมนี่เลยครับ
ถอยไปไหนไปไหน
นี่เป็นไง ตอบเป็นไง
กลับมาเรื่องนี้กันเออ
ครับผม
เราดูแลตัวเองมากขึ้นไหม
ดูแลตัวเองยิ่งช่วงขึ้นเลขสามนี่ดูแลหนักกว่าเดิมครับผมเรื่องกินเรื่องน้ำเรื่องออกกำลังกายเรื่องผิวพรรณคือเราจัดเต็มครับ
กังวลไหมจริงกับเลขสาม
ไม่ไม่ค่อยฮะ ไม่ค่อยกังวลเลยฮะ
ไม่เรากังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
เออ
จริงๆเรื่องหน้าเราเนี่ยแหละครับพอพอสมมุติว่าเราอยู่ในวงการหรืออย่างเงี้ยเราต้องรักษาภายนอกและภายในให้ให้มันดีนะครับผมก็เลยก็เลยต้องเมนเทนกันหน่อย
ก็เลยต้องมีเด็กอยู่รอบข้างตลอด
ถูกต้องครับจะได้แบบสนุกสนานอะไรนะครับ
เอาไม่ใช่ไงบอกว่าแบบเอออยู่ใกล้เด็กมันจะยิ่งทำให้เราเด็ก
อ๋อก็ก็ต้องรอดูครับผมว่าเป็นไง
ไม่แต่เขาบอกกันว่าผู้ชายวัยสามสิบเป็นอะไรที่แบบ
โซฮอต
เป็นเออ so hot เป็นที่หมายปอง
ก็นิดนึงครับ
ปฏิเสธได้
อ๋อปฏิเสธเหรอนิดนึงครับนิดนึงครับลองดูไปครับหน้าอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วฮอตจริงไหมอะคะ
สามสิบครับฮอตจริง
จริงไหมคะ
เนี่ยนะครับเปียกทั้งตัวแล้วครับตอนนี้
เออเออ
แต่รู้สึกไหมว่าพอขึ้นแบบว่าสามสิบสามสิบเอ็ดเราแบบเป็นช่วงเวลาที่ดี
เอ่อจริง ก็จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆครับในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ เราก็เริ่มมาดูตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นหลายๆอย่างเราก็เริ่มนิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เห็นยืนกุมมือนี่ก็ ก็แปลกใจนะแต่ก่อนอาจจะไม่เคยมีนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มนิ่งแล้วครับ
ๆอ่า
สามสิบที่แม็กเคยคิดเป็นยังไง
สามสิบผมแล้วครับ เอ่อผมยังจำภาพตัวเองใน YouTube อยู่เลยฮะ <laughs> ยังแบบบ้าๆบอๆอยู่เลยครับแต่ว่าพอสามสิบแล้วอยู่ดีมันก็นิ่งของมันเองนะครับผมก็ฝาก
มันนิ่งเพราะอะไรมันนิ่ง
ไม่รู้ครับ
คือมันมันมันนิ่งเพราะเราอยากที่แบบเอ้ยฉันสามสิบแล้วฉันจะนิ่งหรือว่ามันเป็นกระบวนการ
เหมือน เหมือนหายใจก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับช่วงนี้ <laughs> ก็เลยแบบว่านิ่งขึ้นครับผม
พวกเราอยู่ยังไงวะ เออ
ใช่ดูท่าเริ่มเปลี่ยนละ
เออ
เพราะว่าเราว่าตัวเองเวอร์ชันที่นิ่งขึ้น
ก็ก็ชอบนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าคนอื่น enjoy หรือเปล่าก็ฝากเวอร์ชันนี้ไปด้วยฮะ
เออ
แต่ก็พยายามจะมี energy อยู่ตลอดเวลานะครับ
ของขวัญวันเกิดของตัวเองที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะปีนี้ให้อะไร
อ่า
เอ่อให้ตัวเองนะครับผมผมว่าจริงๆของวันเกิดของปีที่สามสิบคือมันมันมีทุกคนอยู่ในนั้นครับผมมันมันดีมากๆเลยครับผมได้เจอแฟนๆที่น่ารักนะครับเจอเพื่อนใกล้ตัวเจอเพื่อนร่วมงานนะครับเจอทีมงานหลังม่านล่าม่านนะครับเจอหลายๆผู้ใหญ่นะครับผมก็เป็นของขวัญตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่คอย support นะครับและให้กำลังใจแม็กกี้มาเสมอ
อ่าอ่ะแล้วน้องให้อะไรคะเห็นว่าเขาให้ขวัญแล้ว
เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์
ก็จะไปไม่ให้อะไร
เซอร์ไพรส์ไม่ให้เลยเลย
อ้าวเขายังไม่ให้เหรอเห็นบอกว่าจะจะให้แล้ว
ฮะ เขาเขาน่าจะเตรียมการครับพอดีมีติดภารกิจครับผม
อ่า
ติดภารกิจเขาก็เลยต้องต้องไป take care ตรงนั้นก่อนครับ
เราลุ้นไหมเราลุ้นไหมเฮ้ยจะอะไรนะจะไปแค่ไหน
อ๋อไม่ไม่ครับอะไรก็ได้ครับผมข้าวมื้อหนึ่งก็ได้ข้าวกล่องหนึ่งก็ได้นะครับ
เอ
ไม่
บ้าน
อ
รู้
น้อยแน่
นี่นี่น้องเล็กก่อนเลยนะว่าเจอแน่ครับผม
น้อย
ไม่ใช่ว่าคุณลุ้นนะเอากล่องหนึ่งกล่องด้วยนะไม่ได้
เออ
ครับข้าวหนึ่งกล่องก็ได้ครับ
มื้อหนึ่ง
เอาสื่อเอาสื่อเอาสื่อ
จริงๆเขาอยู่ข้างก็ก็ถือเป็นของขวัญแล้วนะ
ครับ คาทู happy แล้ว
อ่ะ
เนี่ย
ทำเป็นผลงานบ้าง
ครับผม
ซีรีส์ที่ทุกคนรอคอย
ซีรีส์ครับผมก็เห็นว่า เดือนนี้เดือนนี้น่าจะ น่าจะตัว part สองนะครับผมน่าจะเริ่มมีการถ่ายทำนะครับหวังว่านะครับผมน่าจะใกล้แล้วครับผมแล้วก็ซีรีส์เรื่องถัดไปก็รู้สึกว่าวัน อาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยครับผมน่าจะเริ่มสรุปได้แล้วครับว่าอะไรยังไงบ้างใช่เพราะว่าผมก็
ก็ลุ้น
ตามตลอดเวลา <laughs> ไม่ใช่หรอกครับเพราะว่ามันเป็น process ของผู้ใหญ่ที่ต้องคุยกันต้องประชุมกันเรื่องสัญญาเรื่องอะไรต่างๆครับผมก็เลยต้องเป็นตาม process ของเขาไปเราก็ยังไม่สามารถขยับอะไรตัวได้มากเท่าไหร่
แต่คือเราก็คิดถึง part ของการทำงานคู่
แน่นอนครับผมผมเตรียมตัวไปสนุกแล้วในกองครับผมคือเมื่อวานแค่ทวิตไปทวิตเดียวว่าโอ้ยคิดถึง Fourever You จังเลยอะไรเงี้ยครับผมก็แตกตื่นกันทั้งนั้นเลยฮะใช่วุ่นวายกับผมมาก ทั้งแปดคนเนี่ย
เออแต่ก็
ใช่ไม่ใช่แฟนๆวุ่นวายไอ้ไอ้ไอ้แปดคนนี้แหละวุ่นวายกับผมมาก
อันนี้หรือเปล่าเป็นสาเหตุที่เราต้องแบบว่าสงบอันนี้เลย
อันนี้ผมสงบแล้วแต่เขายังไม่สงบกันครับ
แต่ก็แน่นอนว่ารอลุ้นเนาะเร็วๆนี้เออว่ายังไง
รอลุ้นครับเร็วๆนี้แน่นอนครับผม
โอเคครับขอบคุณ
โอเค
ได้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ไอเสิร์ครับ
เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟ